สวัสดีครับจากร้านเครื่องมือช่างนะครับวันนี้ร้านเครื่องมือช่างนะครับมีเลื่อยยนต์นะครับของยี่ห้อ lacosta มารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับตัวนี้เป็นสินค้า โปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่นพร้อมลดราคาถูกสุดๆนะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะครับพร้อมใช้งานมีอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ อ่านะครับทางร้านแถมบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับของยี่ห้อ lacosta ให้สองตัวนะครับโซ่นะครับ อันนี้เป็นบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วมีให้สามเส้นนะครับ ใบคุมเครื่องนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ผิดกฎหมายอ่าคู่มือการใช้งานนะครับอุปกรณ์เสริมบล็อกหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวตะไบหางหนูนะครับไว้ตะไบโซ่นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ตวงน้ำมันเครื่องอ่าตัวน้ำมันนะครับตัวนี้ใส่น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบห้านะครับผสมน้ำมันสองทีนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ทั้งหมดครบชุดนี้นะครับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับอ่ามาดูคุณคุณสมบัติของตัวเครื่องรุ่นนี้เลยนะครับเป็นยี่ห้อของ lacosta นะครับ อ่าวันนี้นะครับทางร้านจะทดสอบกับบาร์ยี่สิบสองนิ้วนะครับอ่าใส่บาร์ยี่สิบสองนิ้วแล้วนะครับจะทดสอบความแรงของเครื่องให้ดูนะครับ ว่ายี่ห้อของ lacosta นี้นะครับสามารถลากบาร์ยี่สิบสองนิ้วตัดไม้ท่อนใหญ่ๆได้หรือเปล่านะครับอ่านะครับ มาดูการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโช้คปิดเปิดนะครับอ่าเป็นโช้คปิดเปิดสวิตช์อยู่ด้านนี้นะครับ เปิดขึ้นนะครับ ตำแหน่งเปิดนะครับถ้าปิดก็ กดลงนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับอ่าด้านนี้นะครับ เป็นระบบ Easy Start นะครับระบบดึงเบานะครับดึงดึงง่ายนะครับดึงง่ายไม่ต้องออกกำลังนะครับแค่ยกขึ้นเฉยๆนะครับก็ดึงได้สตาร์ทได้นะครับเป็นระบบดึงเบาตัวนี้เป็นอ่าตรงใส่น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบห้าที่เราผสมน้ำมันสองทีแล้วนะครับเติมลงไปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตรงนี้ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่านะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับ เปิดฝาแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับจะไว้หล่อเลี้ยงโซ่ตรงตอนเราใช้งานนะครับตัวนี้จะออกมาเองอัตโนมัตินะครับตอนเราใช้งานนะครับ อ่าจะออกมาหล่อเลี้ยงโซ่ ส่วนปากฉลามนะครับปากฉลามลูกค้าใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวดำๆตรงนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกโซ่นะครับลูกค้าอ่าถ้าเราดันไปข้างหน้านะครับ แก๊กหนึ่งนะครับตัวนี้โซ่จะไม่ขยับนะครับจะล็อกโซ่นะครับถ้าเราปลดล็อกก็คือ ดึงกลับมานะครับดึงกลับมาอย่างนี้นะครับโซ่ก็จะเลื่อนได้นะครับสบายนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบตัดไม้เนื้อแข็งให้ลูกค้าดูนะครับตัวนี้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งที่ตายแล้วนะครับลูกค้าไม้เนื้อแข็งนะครับ อ่านะครับทดสอบกับบาร์ยี่สิบสองนิ้วนะครับเป็นบาร์ยี่สิบสองนิ้วนะครับว่าจะลากได้หรือเปล่านะครับมาดูครับ เปิดสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสตาร์ทง่ายนะครับลูกค้า ครับเดียวเลยนะครับ ตัดเยี่ยมครับ อ่านะครับ สามารถตัดเอียงได้สบายๆนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสั่งซื้อนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ